สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเกษตรผสมผสาน เกษตรสวนบ้านบุญและคุณแม่ยุคใหม่ by แม่ดาวนะจ้าทุกคน วันนี้แม่ดาวจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวคุณนายตื่นสาย ใต้ต้นไม้หลักของเรานะคะ ที่เราปลูกกันไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ค่ะนี่นะคะเป็นต้นไม้หลักของเราก็คือส้มโอนะคะ ทุกคนที่แม่ดาวเคย ทำวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส้มโอนะคะ ทับทิมสยาม2ต้นนะคะ ทุกคน แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีต้นใบเตยรอบๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นยอนะคะ แล้วก็จะมีสวน ครัวรั้วกินได้ของเราข้างๆบ้านเรานี่เองนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะที่แม่ดาวเคย ถ่ายวิดีโอไปแล้ว วันนี้แม่ดาวก็จะมารีวิวนะคะ ว่าต้นคุณนายตื่นสายของเรามีความเจริญเติบโตงอกงามแค่ไหนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เขาโตแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคน แทบจะมองไม่เห็นหญ้าเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หญ้าตรงนี้จะแบบรกและ ทำให้ดูน่ากลัวมากนะคะ กลัวว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลานอะไรมาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่พอตอนนี้เปลี่ยนเป็น คุณนายตื่นสายนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื่นร่มรื่นมากขึ้นนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วแม่ดาวก็จะแซมไปด้วยต้นแตงไทยนะคะ ทุกคนดูสิเนี่ยตอนนี้น้องเขาเริ่มเลื้อยได้อย่างดีแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เพราะว่าถูกการรดน้ำทุกเย็นนะคะ บางทีเราก็สลับเช้าบ้างแล้วแต่เวลาเราสะดวกนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศที่แม่ดาวมาหยอดไว้นะคะ ทุกคนนี่ แม่ดาวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคนต้นมะเขือเทศน้องต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะขยายออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นแตงไทยของเราก็เลื้อยออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะแม่ดาวจะให้ดูรอบๆต้นนะคะ นี่นะคะ ทุกคนดูสิ นี่แม่ดาวลงคุณนายตื่นสายไว้ประมาณเดือนครึ่งน่าจะเกือบเดือนครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนนี่ ดูสิแป๊บเดียวเอง แค่ประมาณสัก1 ถึง 2 อาทิตย์นะคะ น้องเขาก็จะเริ่มสวยงามนะคะ ทุกคนดูสิ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกต้นอื่นๆนะคะ ที่แม่ดาวเอาคุณนายตื่นสายล้อมรอบไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ค่ะทุกคนตรงนี้แม่ดาวก็จะพาทุกคนมาตรงต้นมะม่วงนะคะ ที่เป็นต้นหลักของเรานะคะ และบริเวณรอบๆนะคะแม่ดาวก็จะมีการลงนี้นะคะ ต้นคุณนายตื่นสายไว้รอบๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะลงหลายเดือนแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าน้ำเนี่ยตัวสปริงเกอร์ของเรานะคะ ตรงเหลืองๆตรงนี้นะคะ อาจจะยิงไม่ค่อยทั่วถึงบ้างนะคะ เพราะว่า น้ำเราไม่ค่อยแรงค่ะทุกคน เราเปิดใช้น้ำประปานะคะ นี่นะคะ รอบๆก็จะมีต้นพริกนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีต้น ถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ ทุกคนที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ เอาอาศัยน้ำที่ออกจากสปริงเกอร์นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน น้องเขาสวยมากแล้วก็หญ้าจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมีหญ้ารอบนอกนะคะอันนี้แม่ดาวใช้เครื่องตัดนะคะ ทุกคนเนี่ย รอบนอกทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่ แม่ดาวใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ทุกคน เครื่องตัดหญ้าแบบมือนะคะ เป็นแบตเตอรี่ค่ะทุกคน นะคะ ช่วยตัดบริเวณรอบนอกนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยตรงนี้ก็จะมีหญ้าบ้างนะคะ เพราะว่าแม่ดาวก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาถอนตลอดนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นหญ้าที่แม่ดาวถอนออกมา นี่นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนคือเราปล่อยไว้ปลูก ไว้เฉพาะต้นไม้หลักนะคะ ก็จะทำให้หญ้าเขาขึ้นเยอะมากนะคะ แต่พอตอนนี้เราเปลี่ยน แค่เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ของเรานะคะทุกคนนี่ เราก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีความชุ่มชื่น แล้วก็มีความสวยงามบริเวณรอบโคนต้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่ดาวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย อันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวของเรานะคะ ทุกคน นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งของแม่ดาวนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นมะม่วง น้ำดอกไม้มันนะคะ อันนี้ส่วนตัวแล้วแม่ดาวก็ชอบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขามีทั้งความหอมแล้วก็มันนะคะ ถึงจะไม่มันมากนะคะ จะมีอมเปรี้ยวนิดๆก็อร่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยน้อง คุณนายตื่นสายของเราเนี่ยสดชื่นมากเลยมองแล้วค่อนข้างสบายตานะคะ ทุกคนเนี่ย ถ้าใครชอบ หลักการหรือแนวความคิดของแม่ดาวนะคะ อันนี้แม่ดาวก็แชร์แล้วก็แบ่งปันก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่เดี๋ยวแม่ดาวจะให้ดูนะคะ คือแม่ดาวได้ถอนต้นหญ้าไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็คือรอบนอกแม่ดาวก็จะใช้เครื่องตัดนะคะ รอบนอกต้นนะคะ แล้วก็ด้านในแม่ดาวก็จะใช้มือถอนต้นหญ้านะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่า นี่นะคะ ต้นหญ้าที่แม่ดาว เนี่ยกำลังดึงอยู่นี้นะคะ เห็นไหม เขาก็จะขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ กว่าแต่ก่อนก็คือจะเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือหญ้าที่แม่ดาวถอนออกมานะคะ ทุกคน แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ แม่ดาวก็จะอาศัยพื้นที่ของ ปุ๋ย แล้วก็ดินนะคะ บางส่วนนะคะที่เราทำหลุมรอบนอกไว้เมตรคูณเมตรนะคะ เราก็จะอาศัยปุ๋ยอาศัยดินนะคะ จากการปรุงดินนะคะ แต่อาจจะไม่เต็มที่นะคะ รอบนอกนี้นะคะแม่ดาวก็จะมาปลูกมะเขือนะคะ ทุกคน นี่คือต้นมะเขือนะคะ แม่ดาวเอาเบี้ยมะเขือมาแล้วก็เอามาปลูกไว้นะคะบริเวณรอบต้นนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ย ก็คือแม่ดาวจะอาศัยตัวน้ำสปริงเกอร์นะคะ แต่ถ้าไม่ถึงแม่ดาวก็จะใช้สายยางช่วยรดอีกทีหนึ่งนี่ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เพราะว่าดิน ของแม่ดาวค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วเป็นกรวดนะคะ ทุกคนเนี่ยประมาณนี้แต่ก็จะเป็นดินแดงเนี่ยแม่ดาวจะให้ดู นี่นะคะ ดินของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเป็นดินแดงแข็งๆเหนียวผสมกรวดนะคะ ทุกคนดังนั้นคือ เนี่ยแม่ดาวจะให้ดูเนี่ยจะเป็นแดงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือแม่ดาวก็จะต้องอาศัยดิน บริเวณที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ดาวก็จะพาทุกคนมาดูนี่นะคะ เนี่ย อันนี้แม่ดาวก็จะแยกคุณนายตื่นสายเนี่ยออกมาใส่กระถางนะคะ บางส่วนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆคุณนายตื่นสายเขาติดง่ายนะคะ ติดง่ายโตเร็วเลี้ยงง่ายค่ะ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะ เติบโตถ้าเรารดน้ำเขาทุกวันนะคะแล้วก็จะมีความสดชื่นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แม่ดาวก็จะพาทุกคนมารีวิวเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ดาวก็ลาทุกคนไปด้วยดอกคุณนายตื่นสายสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ลากันไปก่อนแล้วยังไงฝากช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะกับเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญและคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวนะจ้าลากันไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้าทุกคน